วาสนาพี่ดิสิน ที่พินนา สั่งผู้สาวขาวนวลนวล
โพดสั่งผู้สาวผู้ใด นวลน่ะมันยาข่อยเด้อ
เอาอันนี้วัดลำทางสันหันมันตั้งนองวัดลำนองแล้วที่จ้าเว้าก็ใส่กันนับคำเขียนกันตั้งองค์ศาสดาเฮาบรรลุธรรมวิเศษแล้วดูเที่ยวที่สั่งสอนจนว่าปีหลวงขอนสี่สิบสี่พรรษาโลกสลากามาพาดเบียดเบียนเสียงไกลปีต่อไปเป็นพรรษาที่สิบห้ากลุสลาพาดกระดาห่วงกว้างอละหันเขาหลอกไปก็พุทธองค์ วันที่ปงลาอยู่ว่ามาขาบาลวีเสด็จไปที่นี้นิมิตธรรมมาแล้วกาเรียกฟ้าละ ลงมาแล้วประทับนั่ง แสดงอานุภาพตามจะเลยใจทั่วกันเนื้อยิ่ง